สวัสดีครับ มาพบกับผมในช่องจอนทูป Channel และในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปกันที่ วัดเวฬุวัน เขาจีนแล อำเภอเมือง แห่งจังหวัดลพบุรี ไปเพื่อนๆ ผมจะพาเพื่อนๆขึ้นไปกราบพระพุทธรังสีมุนีนาถศาสดา หรือหลวงพ่อขาวที่อยู่ด้านบนกัน บันไดทั้งหมดก่อนที่จะขึ้นไปกราบหลวงพ่อขาว มีทั้งหมดเกือบห้าร้อยขั้นนะเพื่อนๆ ได้เหนื่อยได้เหงื่อกันพอสมควรแน่ๆทางวัดยังได้ทำตัวเลขบอกจำนวนขั้นที่เราก้าวเดินขึ้นไปอีกด้วยนะเพื่อนๆตอนนี้เราก็ได้เดินมาถึงขั้นที่เจ็ดสิบหกแล้ว พอได้เหนื่อยกันเล็กน้อยนะเพื่อนๆไป เราต้องเดินไปกันต่อ เส้นทางยังอีกยาวไกลพอถึงขั้นที่หนึ่งร้อยสี่สิบก็พักกันสักครู่นะเพื่อนๆ ให้หายเหนื่อยกันก่อน ไป ต่อต่อต่อ ไปกันต่อนะเพื่อนๆตอนนี้เราก็ได้เดินมาเกินครึ่งทางแล้วนะเพื่อนๆ มาถึงขั้นที่สามร้อยหกสิบแปด บริเวณขั้นที่สามร้อยหกสิบแปดนี้ก็จะมีศาลาให้เราได้นั่งพักกันนะเพื่อนๆ ให้หายเหนื่อยกันได้สักระยะหนึ่ง ไป เราไปดูวิวภูเขาสวยๆกันดีกว่า ถ้าเราดูจากมุมนี้เราก็ใกล้ที่จะขึ้นไปถึงหลวงพ่อขาวแล้วนะเพื่อนๆดูสิเพื่อนๆ วิวภูเขานี่สวยมากๆเลยนะเพื่อนๆ ไป เราเดินขึ้นไปกันต่อเพื่อนๆ และแล้วเราก็ขึ้นมาถึงขั้นที่ สี่ร้อยสามสิบหก เราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง ก็จะมีศาลาให้เราได้นั่งพักกันอีกนะเพื่อนๆ เราไปชมวิวภูเขาและธรรมชาติกันอีกครั้งนะเพื่อนๆ สวยมากๆเลย และแล้วเราก็ได้มาถึงองค์หลวงพ่อขาวกันสักที จากจุดนี้เป็นวิวที่สูงและสวยมากๆเลยเพื่อนๆ ชมสิเพื่อนๆ จบแล้วครับเพื่อนๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาจนถึงตอนนี้ ฝากกดติดตามช่องจอนทูป Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ